มาเก็งโจทย์TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า progress รูปต่างๆกันเฉลยเร็วๆก่อนตอบเป็นข้อ AN นะฮะ มาฟังเฉลยละเอียดนะฮะ สังเกตนิดนึง หน้าช่องว่างเนี่ยเจอคำว่า of เป็น preposition ให้นักเรียนนึกง่ายๆ preposition เนี่ยมักตามด้วยคำนาม คำที่คุ้นเคยดีเนี่ยคือคำว่า on นะแปลว่าบน เช่น on the table the table เนี่ยเป็นคำนามถูกไหมฮะ หรือ on tables เติม s ไปก็ได้ถ้าเกิดหลายตัวนะครับ หลัง of น่าจะเป็นคำนาม แต่ว่ายังไม่มีคำนามนะแก มีแต่ verb คือ made คำที่หายไปเก็งไว้เลย น่าจะเป็นคำนามแน่นอน ข้อที่เป็นคำนามคือข้อ A ฮะ นักเรียนจำนิดนึงนะครับว่าคำว่า progress เป็นคำนามหรือ verb ก็ได้ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าความก้าวหน้า ถ้าเป็น verb จะแปลว่าก้าวหน้าพัฒนาไป ในที่นี้เราตอบข้อ A ในฐานะที่เป็น verb หรือคำนามนะ ในฐานะที่เป็นคำนามนะครับ เดี๋ยวแปลโจทย์ให้ฟังก่อน แล้วค่อยดู choice อื่นนะว่าผิดยังไง โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า the study should explain explain แปลว่าอธิบายอะ the lack of lack แปลว่าความขาดแคลน lack of progress made toward reaching our $1 billion target billion คือพันถูกไหม billion dollars ก็คือพันล้านเนาะ $1 billion 1,000 ล้าน target แปลว่าเป้าหมายหรือจุดหมายของเราอะโจทย์เขาบอกว่าการศึกษาเนี่ยหรือผลการวิจัยอะไรเงี้ยมันควรจะอธิบายนะถึงความขาดแคลนความก้าวหน้า หมายความว่าเฮ้ยทำโปรเจกต์นี้ไปอ่ะมันไม่ก้าวหน้าเลยอ่ะแก ซึ่งมันไม่ก้าวหน้าทำให้โปรเจกต์นี้มันไม่น่าจะไปถึง 1,000 ล้าน แปลอีกหนึ่งรอบเนาะคือผลการศึกษาเนี่ยมันควรจะอธิบายถึงความไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยอ่ะซึ่งตอนแรกอ่ะตั้งเป้าไว้ที่ 1,000 ล้าน dollars แต่มันไม่ก้าวหน้าเลยอธิบายมาซิว่าเป็นเพราะอะไรจะสื่อประมาณนั้น B boy ผิด เพราะว่ามันเป็น verb เติม ed ฮะตำแหน่งที่หายไปต้องเป็นคำนาม C cat ผิด เพราะมันคือ adjective สังเกตง่ายๆ มันลงท้ายด้วย ive แสดงว่าน่าจะเป็น adjective นะ D dog ผิดเพราะเป็น adverb ครูเบิร์ต ly หรือ adverb อยู่หน้า verb ได้นี่ made ก็ verb ไม่ใช่เหรออ่ะอยู่หน้า verb ก็จริงนะ แต่ว่ามันยังไม่มีคำนามไง อย่างที่บอก of มันน่าจะต้องมีคำนามตามมา มันยังไม่มีก็ที่หายไปต้องเป็นคำนาม แล้ว made อันนี้คืออะไรครูเบิร์ต made ในโจทย์ตรงนี้เป็น verb ช่อง 3 ที่เรียกว่า past participle ใครลืมไปแล้วไปทวนในคอร์ส TOEIC Go ได้นะฮะ ทีนี้ past participle คืออะไร มันคือส่วนขยาย ในที่นี้เป็นส่วนขยาย ที่จะแปลว่าถูกโดนหรือได้รับ อย่างเนี้ยแปลว่าถูกทำความก้าวหน้าที่ถูกทำขึ้นเพื่อมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมาย ในการได้รายได้ 1,000 ล้านดอลลาร์ลักษณะนั้นนะฮะ ดังนั้น ข้อ A ถูกข้อเดียวครับ เพราะหลัง of น่าจะเป็นคำนามจ้า ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับคำคมวันนี้เขาบอกว่า kindness is a language which the deaf can hear. Deaf แปลว่าคนหูหนวก and the blind can see. The blind แปลว่าคนตาบอดฮะเขาบอกว่าความใจดีมีเมตตาเนี่ยมันเป็นภาษาที่คนหูหนวกสามารถได้ยินได้ และคนตาบอดสามารถมองเห็นได้ เขากำลังสื่อง่าย ๆว่า จงมีความใจดีมีเมตตาต่อ เพื่อนพ้องหรือมนุษยชาติด้วยการตามความเหมาะสมนะฮะยกตัวอย่างเช่น สมมติเพื่อนเนี่ยโทรมาปรึกษาเรา แทนที่เราเนี่ยจะรีบตัดบทว่าสู้ๆนะเออแกทำได้อยู่แล้วแหละเราก็รีบวางไป ให้เราลองใส่ความใจดีมีเมตตาความ kindness ลงไป ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินเพื่อนเลย แล้วก็พยายามเอาใจใส่ในสิ่งที่เพื่อนพูด พยายามพูดทวนซิว่าเราเข้าใจเรื่องที่เพื่อนเล่าเนี่ยถูกไหม ไม่ต้องหาทางแก้เพื่อนก็ได้ ถ้าเพื่อนเขาไม่ได้ขอร้องนะฮะแค่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบอย่างเข้าใจเนี่ยบางทีเพื่อนเขาจะ get เองเลยว่า เขาจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง แต่ KruBird ไม่ได้บอกว่าห้ามไปพูดว่าสู้ๆแกต้องทำได้ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าให้ใส่ใจเราลงไปด้วยว่าถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนเจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยเราอยากให้คนรับฟังเรามากน้อยแค่ไหนนะฮะหรือเราทำงานกับลูกค้าแบบเนี้ยลูกค้าถามซ้ำไปซ้ำมาโอ้ฉันบอกไปแล้วทำไมถึงไม่จำเลยอะไรเงี้ยเราก็ลองนึกถึงใจเขาใจเราว่าหลายครั้งเราก็ลืมถูกไหมบางทีข้อมูลมันเยอะอะแล้วเราก็ไม่ได้อยากถามหรอกเพียงแต่ว่าเราหาไม่เจอแล้วเรามึนมากแล้วกับข้อมูลอ่ะเราก็ช่วยตอบเขาไปหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ได้ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากก็ได้ มันก็ช่วยให้อีกฝ่ายเนี่ยใจฟูขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ